ที่ผมคิดว่าครูน่าจะรู้มากอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ กลายเป็นคนรู้มากไปเลย
<laughs> ครับ
นะครับ เอ่อก็คือเรื่องที่พระที่หลายๆคนพูดถึง
ครับ เป็นพระมหาชนใช้คำนี้ครับ
นะครับ เออเป็นพระมหาชนนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยมีหลายคนพูดถึงประมาณนี้เลยนะครับผมได้ดูคลิปท่านพลตำรวจโทเรวัต
ครับ
กลิ่นเกษรนะครับมือปราบคนสำคัญคนหนึ่ง ท่านบอกว่ามีพระเดียวนะคือพระที่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับก็สามารถที่จะ อิงอาศัยบารมีหรืออิทธิคุณของท่านได้ ผมจะเลี่ยงไม่พูดว่าพุทธคุณนะมันเป็นประเด็นกันอยู่ในเรื่องพุทธคุณนะอาจารย์เบียร์กับอะไรต่ออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าอิทธิคุณดีกว่านะครับ ว่าไม่ต้องปลุกเสกนะหลวงปู่ทวด หลายหลายคนบอกว่าอย่างนั้นและหลายหลายคนบอกว่า คนมูลนิธินะฮะหลายมูลนิธิบอกว่าไม่เคยเจอศพ ที่ไปเก็บแล้วห้อยหลวงปู่ทวดอันนั้นคืออันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาพูดถึงกันนะนะครับผมเองคงไม่อาจรับรองได้แต่ว่า วันนี้นะครับเรื่องที่ ผมว่าน่าสนใจมากเลย น่าสนใจไม่แพ้พระสมเด็จวัดระฆัง ไม่เพียงเพราะว่าผมเป็นคนใต้ไม่เพียงเพราะว่า ผมห้อยหลวงปู่ทวด เหรียญรุ่นสองนะครับไข่ปลาเล็กไข่ปลาใหญ่ นะครับขึ้นมาตั้งแต่อายุหกขวบ ขึ้นมากรุงเทพในความหมายคือนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณแม่นั่นแหละเป็นคน ให้ห้อยมานะครับให้ห้อยมาแล้วก็ไปลาคุณปู่นะครับคุณปู่ก็ยังให้พระหลวงปู่ทวด มาอีก นะคุณปู่เห็นว่าเออหลานจะขึ้นมาอยู่กรุงเทพนะครับก็ให้พระหลวงปู่ทวดมานะครับต่อมาคุณอาผมอาแท้ๆเลยนะครับพันโทสุริยะบุญยเกียรติ คุณอาเนี่ยนะครับสมัยที่คุณอายังเป็นนายร้อยอยู่เป็นสัตดีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นปีแรกที่มีการสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นที่วัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีคุณอาผมท่านเนี้ยก็เป็นกรรมการท่านหนึ่งก็มีชื่ออยู่ในรายนามคณะกรรมการจัดสร้างร่วมกับคุณอนันต์คณารุรักษ์ซึ่งเป็นประธานในการที่ หาทุนทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมาผมก็ ไม่ว่าคุณอาผมจะย้ายไปรับราชการที่ไหนนะครับในวันที่ผมโตขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็จะไปทุกที่ที่คุณอาผมไปไปเพื่อไปขอหลวงปู่ทวด จนกระทั่งคุณอาผู้หญิง <laughs> คุณอาผู้หญิงเนี่ยคือคุณอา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 ผู้ชายเนี่ยนะครับหรือกับกับคุณอาผู้หญิงเนี่ยนะครับสะใภ้นะฮะนะอาสะใภ้ก็มีบุตรชายสองคน
ครับ
นะฮะมีบุตรชายสองคนคุณอาผู้หญิงต้องออกปากพ่อติ มาขอพระอีกแล้วสินะ พี่ต้อพี่ตุ๊เขาก็ เขาก็ ต้องมีพระเอาไว้นะเพราะเขาเป็นผู้ชาย <laughs> แต่เขาไม่ได้ชอบพระนะพี่ต้อพี่ตุ๊คือลูกนะครับลูกเพราะฉะนั้นนะครับผมเองมีความ เอ่อผูกพันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย นะครับ นะทีนี้จะเล่าเรื่องนะครับอันนี้ก็ปูพื้นไปก่อนนะครับปูพื้นไปก่อนเรื่องหลวงปู่ทวดนะอาจารย์
ครับ ครับ
อาจารย์มีหลวงปู่ทวดบ้างแล้วยังก่อน
ถ้าได้จากครูนี้ยังฮะ
อ้าว โดนแล้ววันนี้อาจจะโดนวันนี้อาจจะโดน
เราเรามีวิธีการกระแสะขอพระแล้ว
วันนี้จะโดนไม่เป็นไรเปิดช่องให้ก่อนเปิดช่องให้ก่อนนะครับเปิดช่องให้ก่อนนะครับ
ครับ
เออนอกจากพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่ที่ผมเนี่ย ที่ผมกล้าพูดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มี พระสมเด็จวัดระฆัง อยู่ไม่น้อยองค์ เห็นทีจะมีหลวงปู่ทวดเนี่ยแหละครับอีกอีกหนึ่ง นะครับที่ เก็บเอาไว้ไม่น้อยองค์เช่นเดียวกันขออนุญาตนะครับอยู่ เพราะวันเพราะวันนี้นะครับพระ ยอดนิยม รายการสำคัญที่เราจะคุยกัน ในภาคเช้านี้ นะครับ ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เขามักจะเรียกกันว่าทางดั้งเดิมเลยเขาเรียกหลวงพ่อทวด
ครับ
นะฮะหลวงพ่อทวดแต่พอขึ้นมาอยู่ทางกรุงเทพแล้วก็เขาจะเรียกกันว่าหลวงปู่ซึ่งก็น่าจะเหมาะนะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องราวของประวัติผมเชื่อว่า จำนวนน่าจะเกือบเกือบทุกท่านในห้องนี้นะครับต้อง รู้เรื่องราวของหลวงปู่ทวด ด้วยความเคารพครับมีท่านไหนไม่ไม่รู้ประวัติเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเลยกรุณายกมือให้ผมดูสักท่านนะครับ ที่ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องราว
โอเคดูบ้าง
มี สุภาพสตรีท่านนั้นนะครับที่
ครับด้านนี้ด้วยครับ
สายตาผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับด้วยความเคารพเพราะว่าตาผมด้านขวาวันนี้ ผมมีปัญหาเรื่องตาด้านขวามากจอประสาทตาทะลุและมีภาวะต้อหิน นะครับนัดหมอเอาไว้วันที่ยี่สิบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาผมพร้อมจะบอด ตาขวา ตาขวาพร้อมจะบอดขณะนี้ตาทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ เอ่อเห็นภาพรวมเนี่ยเห็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้วันนี้มองพี่วินัยนะครับ เห็นเป็นพี่วินัยในระยะนี้ถ้าพี่วินัยไปอยู่หลังห้องโน้นผมจะไม่รู้แล้วว่าเป็นพี่วินัยทั้งที่ใกล้ชิดสนิทสนมจำทุกอย่างได้หมด <laughs> แต่ว่า สายตานะครับเพราะฉะนั้นนะถ้ามองไปเมื่อสักครู่ผมก็เห็นสุภาพสตรีคุณพี่ท่านนั้นท่านเดียวที่บอกว่า นะแสดงว่าหลายท่านรู้จักหลวงปู่ทวด นะครับแต่รู้จักมากน้อยแค่ไหนนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์
ครับ
นะครับอาจารย์เรารู้จักหลวงปู่ทวดประมาณไหน
ก็รู้จักในเรื่องของประวัติบ้างนะครับครับบ้างครับ
อ่าแสดงว่า หนึ่งคนที่สนใจเรื่องราวพวกนี้ควรต้องเป็นนักอ่านที่ดี นะครับเป็นนักอ่านที่ดีนะครับ วันนี้ผมผมถือว่าผมยังพอมีโชคอยู่บ้างนะครับ มีโชคตรงไหนมีโชคตรงที่ว่า ผมอ่านอะไรไม่เห็นเหมือนเก่าแล้ว แต่ว่าผมไม่ต้องอ่านแล้ววันนี้ ด้วยเหตุผลสักสองประการประการแรกเดี๋ยวนี้มันมีสื่อให้เราฟัง นะฮะเราสามารถเข้าไปไปเปิดเพื่อที่รับฟัง สมัยก่อนเราไม่ไม่ไม่มีเรื่องแบบนี้ไม่มีสื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สายตาอ่าน วันนี้เรา อ่านหนังสือ ไม่เห็นชัดแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะอ่านได้ยกเว้นแต่ว่าตัวให้ตัวใหญ่ๆเลยต้องประมาณสักสิบแปดยังดูไม่ได้นะครับนะต้องประมาณสักยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นถามว่าเวลา ลูกน้องทีมงานจะทำงานมาให้อ่านเนี่ยต้องใช้ตัวประมาณยี่สิบสี่
ตัวใหญ่
<laughs> นะครับยิ่งไอตัวสิบสี่ สิบหก สิบแปดนี่เลิกเลยนะครับดูไม่ได้ครับอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าจะมีเอกสารให้ครูก็ขอสักยี่สิบสี่
ครับ ได้ครับ
<laughs> มันมองไม่ได้มองไม่เห็น
จะได้จะได้ไปปรับเอกสารงานวิจัยตัวใหญ่หน่อย
เออ
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องอ่านนะครับอ่านไม่ได้ช่วยทำให้พิเศษนิดหนึ่งให้ตัวโตหน่อย นะครับถ้าจำเป็นต้องอ่านแต่ถามได้จริงๆนะครับอย่างเช่นงานวิจัยเนี่ยก็คงต้องอ่านด้วยนะครับก็คงต้องอ่านนะครับ ก็อยากจะบอกว่าหลวงปู่ทวดใครๆก็รู้จัก นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับรู้จักหลวงปู่ทวด ตั้งแต่เล็กแต่น้อยด้วยเหตุผลว่าหนึ่งเป็นคนใต้แล้วก็เป็นเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับก็โด่งดังมาดังมากจริงๆนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ มีใครบอกได้ไหมครับว่า ดังใครเป็นใครเป็นคนมีส่วนที่ทำให้หลวงปู่ทวด ดังขึ้นมา หลวงปู่ทวดมีมีท่านไหนครับลองเราจะได้แสดงความเห็น ว่าไงนะครับ มีไหมครับ มีไมค์ไหมครับอาจารย์มีไมค์บ้างไหมครับคือมันจะได้ทำให้บรรยากาศเรามีการพูดคุยกัน
มีครับอ่ามีท่านใดอยากแสดงทัศนะหน่อยไหมครับ
นะครับ อ่า
ผมเป็นพิธีกรภาคสนามให้
นะครับ อา จารย์ อาจารย์ก็หลายหน้าที่
ครับมีไหมฮะ
นะครับ อ่ะถ้ายังไม่มีเดี๋ยวผมก็โม้ไปก่อนถ้างั้น
อ่ะอ่ะเชิญครับเห็นเห็นมีท่านยกมืออ่ะเรียนเชิญครับครับครับ
อ่าต้องมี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 ครับต้องมี อ่าไม่แน่ใจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> ถูกผิดไม่เป็นไรครับครับถือว่าแลกเปลี่ยนกันครับ
เปล่าผมเคยได้ยินว่าดังเพราะ ดาราท่านหนึ่ง
อ่าใช่
ชื่อภาวนาชนะจิต
ชื่ออะไรนะฮะ
ภาวนาชนะจิต
ไม่ใช่ภาวนานี่อีกอีกช่วงหนึ่งก่อนหน้านั้นครับพี่วินัยต้องรู้แน่เดี๋ยวพี่วินัย <laughs> นะครับ
ก่อนก่อนหน้านั้นอีกครับก่อนก่อนนั้น
ก่อนหน้านั้นเลยเป็นเป็นนางเอกยุคแรกๆเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
รัตนาพรรู้จักไหมครับ อ่าใช่ครับนี่ฮะรัตนาพรอินทรกำแหงเป็นนางเอกสาวสวยนะฮะตั้งแต่ครั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นั่นแหละ ห้าร้อยห้า หลวงปู่ทวดเริ่มโด่งดังผ่านจาก สื่อสมัยก่อนเนี่ยสื่อสิ่งพิมพ์อะไรมันก็ยังน้อยมากนะครับมีวิทยุ คุณรัตนาพรอินทรกำแหงเนี่ยนะครับ ประสบอุบัติเหตุและก็ รอดจากอุบัติเหตุด้วยความเชื่อของเธอว่าเธอได้รับหลวงปู่ทวดจากพระอาจารย์ทิมธรรมทโรผู้สร้างหลวงปู่ทวด นะครับแล้วเธอก็ห้อยคอเธอติดมา แล้วก็มีปาฏิหาริย์ ใช้คำว่าปาฏิหาริย์เลยนะครับเธอเชื่อมั่นก็เลยเธอก็เสมือนกับว่ามีรายการวิทยุมีอะไรต่ออะไรนะครับแล้วก็มีสื่อสมัยนั้นก็มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับน่าจะมี นะครับ